สวัสดีครับผมเรามาเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับเกม My Sweet Home Dungeon นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมา อะไรดีอะมารีวิวตัวละครที่เรามีอยู่นะครับผมโอเค เข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับผมก็เล่นมาเรื่อยๆเนาะ เป็นเกมที่ค่อยๆแบบค่อยๆเล่นไปได้เรื่อยๆนะครับ โอเค พอเราเข้ามาที่หน้านี้นะครับกดไปที่สมุน ปึ๊บ ผมจะมารีวิวทั้งหมด ที่ไม่ได้รีวิวเนาะไอ้พวกแดงๆนี่แหละอ่ะแดงๆนี่แหละเนาะ เซตนะครับผม นี่ตัวนี้นะครับเป็นตัวเจ็ดอัศวินนะครับซึ่งจะอัพยากอันนี้เคยพูดไปแล้ว นะมันต้องใช้ตัวนี้นะครับผมไอตัวหินของมันเองนะครับในการอัพ อันนี้ก็ มาดูตัวที่สองครับตัวที่สอง อ่าโมโคทานอสนะครับผมตัวนี้ก็น่าดูแล้วแบบเป็น art ที่ดีมากๆเลยดูดิสวยดี มีหัวกะโหลกด้วยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับโมโคทานอสก็จะพูดว่า อ่า skill ของมันนะครับผมเป็น skill active นะครับกดใช้งานสร้างความเสียหาย อ่าเท่านี้ครับผม ยี่สิบเจ็ดเนาะเอาง่ายๆต่อศัตรูหกตัวนะครับแล้วก็ โจมตีได้ถึงแปดครั้งด้วยกันนะครับผม อืม ความเสียหาย critical นี่จะเพิ่มขึ้นนะครับมันจะ buff buff critical ให้ตัวเองด้วยนะครับประมาณนี้ไม่มีอะไรมาก คือ skill cooldown แค่สิบสี่วิใช้ได้เรื่อยๆนะครับผม ถ้าเอาตัวละครที่ไปช่วยเร่ง cooldown ให้ด้วยนี่คือจะดีมากๆมาดู passive skill สองกันดีกว่า จู่โจมเจ็บปวดเจียนตาย ตัวนี้นะครับเมื่อโจมตีจะเกิดผลเสียชีวิตทันที ก็คือติด death นั่นเองนะครับผมติด death นะครับผม อ่าแต่เป้าหมายในอัตราที่ หกจุดสาม คืออัตรามันน้อยมากๆครับผมแต่ถ้าโดนก็คือ นัดเดียวตายนัดเดียวตายอะไรประมาณนี้นะอืม ตายทันที คราวนี้ก็มาดูส่องความตายตัวนี้นะครับผม cooldown หกสิบวิ อันนี้ cooldown เท่าไหร่ สี่วิอ่าใช้ได้เรื่อยๆเนาะ cooldown หกสิบวินะครับเป็น passive skill ที่ใช้ของตัวละครมันใช้เองเราไม่เกี่ยวนะครับ เมื่อพลังชีวิตของตัวเองนะครับผมต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ จะเกิดผลอมตะ อ๋อก็คือต่ำกว่าสิบนี่จะเป็นอมตะนะดูดเลือดแล้วก็จะมี buff อ่าปลด debuff ได้ก็คือล้าง debuff ได้ มีภูมิคุ้มกัน debuff อีกต่างหากด้วยนะครับไม่ไม่ติด stun ไม่ติด slow ไม่ติดอะไรเลยนะครับผม โอเค ในอัตรา ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ดีนะ มีอัตรา ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็นอมตะด้วยนะครับ อืมตีธรรมดามีอะไรบ้าง โจมตีปกตินะฮะ ก็คือทำให้เกิดผลเลือดไหล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคือดีมากเลยโมโคทานอสเนี่ย อืม สร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีของตัวเองนะครับของพลังโจมตีตัวเองก็คือ เต็มเต็มเต็มอ่ะนะเออประมาณนั้นแหละ อืมโดยวับโดยวับไปหาศัตรูหนึ่งตัว ที่อยู่ข้างหน้า อ๋อ มันจะ warp ไปหาเลย warp ไปหาแล้วก็ตี อันนี้คือการตีธรรมดาเนี่ยโหดูดูเท่จังเลย แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะผมผมได้ลองมาแล้ว รู้สึกว่าไม่ได้เก่งขนาดนั้นตัวนี้ ดูเหมือนจะเก่งแต่มันไม่ได้เก่งขนาดนั้น ดังนั้นถ้าจะเล่นตัวนี้มันต้องมีตัวที่มัน sup มันได้อ่าตัวที่มัน sup มันได้ อาจจะเป็นตัวที่เร่ง cooldown หรือเด้งเลือดดีๆ มีแท้งยืนให้ด้วยอะไรอย่างงี้นะครับ เพราะว่ามันจะ warp ไปหาศัตรูไง แล้วถ้าศัตรูแบบอยู่กันได้เยอะ โอ้โห รับตีนเต็มๆตัวนี้ อ่า เป็นอมตะก็แป๊บเดียวแล้วก็ตายเหมือนเดิมนะครับผม มันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะฮะ อ่า ส่วน skill ultimate skill เนี่ยไม่ได้เก่งเลยนะฮะ มันมันก็แค่แบบเพิ่ม critical ทำ damage ใช่ไหมซิมมีซีซีไหมก็ไม่มี เป็นการ buff ตัวเองมากกว่า buff ตัวเอง buff cri นี่ เพื่อที่จะไปไป buff ให้กับ skill หนึ่งก็คือ warp ไปหาแล้วก็ตีติดเลือดไหลนั่นเองนะครับผม อ่า ulti มันควบคู่กันมา ส่วนอันเนี้ยผมชอบที่สุดละก็คือ death นะครับผมไอ้ตัวเนี้ยคือถ้าโดนถ้าเปอร์เซ็นต์มันมีโอกาสโดนใช่ไหมโดนทีเดียวตายโดนทีเดียวตายคือมันก็ดูโกงนะ แต่มันไม่ได้ไงเออมันเปอร์เซ็นต์มันแค่ หกจุดสาม โอกาสติดก็น้อยครับผมอ่ะตรงนี้ก็พูดไปละ แต่ว่าเท่นะ design art เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อมา <coughs> พูดถึงตัวนี้ครับผม ตัวผู้ปกครองนาซาริกนะครับผมไออูนสโกนนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นตัวที่หลายคนก็ได้นะครับผมสุ่มได้ เป็นตัว collab นะครับผม <coughs> อ่ามันเป็นตัว collab นะตัวนี้ มาดูที่ skill ครับผม skill ก็นี่ครับผมทำให้เกิดความสะพรึงก็คือ fear นั่นเองครับผมทำให้ติดติดสถานะ fear นะครับทำให้กลัวอะไรเงี้ยเออ ประมาณนี้มีเปอร์เซ็นต์การเกิดนะครับความเสียหายสองร้อยยี่สิบสองอ่าศัตรูหกตัวที่โดนนะครับผมโหได้เยอะนะหลายเป้าหมายนะครับผมมันจะเสกเป็นลูกแกะออกมานะครับผมเสกเป็นลูกแกะออกมาเออแล้วก็อยู่ได้สิบห้านาที ลูกแกะตัวนี้คือมันคือมันตีไม่ได้ไง แต่ว่าเราตีเขาไปเรื่อยๆได้อะเออมันดูขี้โกงตรงนี้แหละครับผม แล้ว damage ความเสียหายนะครับผมไอ้ลูกตุ๊กแกะตัวเนี้ยมันจะแรงขึ้นตามเลือดของเรา ก็คือพลังชีวิตของเรายิ่งเยอะเท่าไหร่ยิ่งแรงนะครับตามสัดส่วนของพลังชีวิตเลยนะครับผม นี่ ก็แนะนำเลยว่าเป็นตัว support ที่ damage แรงเวอร์นะฮะ มันเป็นสาย support ไงสนับสนุนอ่ะเมื่อโจมตีจะเกิดผลโกลาหลนะครับผมอันนี้คือแปดวิเจอกันนะครับผมออร่าแห่งความสิ้นหวังทำให้เกิดความโกลาหลก็คือวิ่งไปวิ่งมาคล้ายๆ fear ประมาณนี้แหละ คิดว่างั้น ลดพลังโจมตีศัตรูด้วยอืมคือดีมาก อันต่อมาเลยครับไม่ส่งผลต่อสติอันนี้ก็คือเป็น skill passive แบบใช้ได้ยาวๆ ไม่มีการกดใช้แบบนี้นะ อันนี้ไม่ได้กดใช้นะ คือตัวละครมันใช้ของมันเองทุกๆแปดวิ แต่อันเนี้ยคือมันจะเกิดผลตลอดเวลานะครับผมไม่มีจำนวนตัวเลขบอกด้วย ก็คือต้านต้านทานในอัตรา ห้าสิบสอง เมื่อเกิดผลงงสะพรึงโกลาหล คือเกิดผลสามผลเนี่ยเราจะไม่เกิดผลนะนะอืม เป็นแบบว่า ห้าสิบสาม ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ในการ ต่อต้าน อ่า ซี ซี นะครับผมการโจมตี basic นะเป็นยังไงบ้างยิงวัตถุไล่ล่าก็คือยิงลำแสงออกไปประมาณนี้ให้เข้าใจง่ายๆยิงลำแสงออกไปสร้างความเสียหาย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของพลังโจมตีของเราเองนะครับกับศัตรูข้างหน้านะครับผมถามว่าโดนกี่ตัวโดนทุกตัวนะครับโดนทุกตัวเพราะว่ามันไม่ได้บอกจำนวนตัวเลขออกมาว่าโดนกี่ตัวนะครับแล้วก็ลดความเร็วเคลื่อนที่ของศัตรูลงไปในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้างความเสียหายตามสัดส่วนพลังชีวิตเห็นไหมคือการโจมตีปกติแล้วก็ ultimate skill เนี่ยทุกอย่างมันจะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตของเราเลยถ้าเรามีพลังชีวิตที่สูงนะครับก็จะทำให้ damage ของเราสูงขึ้นด้วย มันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ผมก็พยายามหาพวก rune ที่มันเป็น rune พลังชีวิตอย่างเงี้ยเออพลังชีวิตมาใส่นะครับ โอเคอันนี้พูดถึง skill ของ ท่านไอซ์ไปแล้วต่อไปมาดูตัวนี้ครับสายโจมตีของเรานะครับผม ลินเลียนลินเลียนนะครับผมสาวใช้จากนรกตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมแนะนำว่าถ้าใครได้ก็ถือว่าดีมากๆนะครับผม แต่มันดูเหมือนไม่เก่งอ่ะมันดูแบบมันตายเร็วนะครับผมแต่ว่าถ้ามันไม่ตายนะผมบอกเลยว่าโกง มันดูโกงโกงไงบอกไม่ถูกนะ cooldown ulti ลงโทษนะครับผมสิบหกวินะครับผมทำให้เกิดผลเลือดไหลนะครับอ่ะหนึ่ง ตั้งไว้เลยอันที่สองนะครับผมเกิดเอ่ออะไรเนี่ยลดความเร็วโจมตีอ่ะสองแล้วอันที่สามนะครับผม อ่าลดการต้านทานการกระเด็นนะครับผม เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็คือ ulti ตัวนี้ใครที่มีต้านทานกระเด็นเนี่ยก็จะคือไปลดไปลดของเขา แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม อย่างเช่นใช้ตัวไอ้โพโค่ใช่ไหมโพโค่ที่เป็นตัวแรกอะตัว support ที่มันเอาไว้ต้านทานกระเด็นนะ เออตัวนี้จัดการล้างออกให้หมดเลย <laughs> ลดต้านทานเขาไปหมดเลยไม่เหลือเลย อ่าแล้วก็สร้างความเสียหายโอเค คือความสร้างความเสียหายไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันจะทำการสร้างความเสียหายถึงหกตัว ด้วยกันหกเป้าหมายนะครับห้าครั้ง โอเคดีมาก ต่อมามาดูที่ passive skill ตัวนี้ดีกว่านะครับเป็นแบบใช้ได้ตลอดเวลา ก็คือติดตัวแหละ เมื่อศัตรูเสียชีวิตนะครับศัตรูที่เสียชีวิตนะ จะเกิดผลฟื้นฟู เอช พี ก็หายเลือดนะครับก็คือจะฟื้นเลือดให้เรา อ่าแล้วก็ปลด debuff ที่ไม่ดีออกจากร่างกายเรานะครับผมไม่รู้แหละเออปลดหมดเลย นะครับผมประมาณนั้นในอัตราหกเท่าไหร่นะ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับแล้วเดี๋ยวก็ปรับเอาเออโอเคนี่มาดูนี่อัพเอาเองนะครับผมอัพเอา อ่าอะไรนี่จริตสาวใช้โอ้โหจริตสาวใช้เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่โจมตี สูงสุดที่ ยี่สิบ ครั้งมันเป็นเป็น passive ติดตัวที่เป็น stack โจมตีนะครับก็คือเมื่อเราโจมตีหรือมันจะเก็บ stack stack ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบพลังโจมตีเราก็เพิ่มขึ้นพลังป้องกันเราก็เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เออดูดีนะดูดีดูดีแต่ย้ำเลยว่าเราต้องอยู่ให้นานที่สุดตัวเนี้ย ทำยังไงก็ได้มันยืนนานๆอ่ายืนนานได้ยิ่งดีนะครับผม แต่ปัญหาคือมันยืนนานไม่ได้ไงมันเป็นตัวตีใกล้ด้วยเออตีไปใกล้ๆหน่อยอะเออ ก็เลยแบบอาจจะตายก่อนอะไรเงี้ยเหมือนโมโมโนทานอสอะไรนะอืมโมโคทานอสนะ ประมาณนั้นอ่ะมันวิ่งไปใกล้ๆอะตายแน่นอน เราต้องมีตัวแทงหรือไม่ไม่ก็ตัว heal ที่ heal แรงมาก buff เกราะ buff โล่อะไรเงี้ย เอามาดู skill อ่าไม่ใช่ดิโจมตีปกติของเราดีกว่านะครับผมทำให้เกิดผลฟื้นฟูไม่ได้ก็คือตัดเลือดนะครับเป็นตัวที่ตัดเลือดได้ดีมากๆเลยนะครับ เอามาตัดเลือดนะครับ ใครที่แบบใส่พวกฟื้นฟูเยอะๆ ตัดเลือดไปเลย นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เยอะมากมายเดี๋ยวหาตัวจริงๆจังๆด้วย <laughs> เออเราจะสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ลองโจมตี อ่าโจมตีได้สองตัวนะครับโจมตีธรรมดาได้สองตัวที่อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็มีโอกาสตัดเลือดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสาวใช้จากนรก ต่อมาเป็นตัว support นะครับอันนี้เป็นตัวที่ได้จากการสุ่มอดีตชาตินะครับผมดาร่าไอดอลคนโปรดนะครับผมเป็น support ที่ผมใช้บ่อยมากครับผม เนี่ยทำให้เกิดผล บ้าระห่ำ <laughs> อันนี้ผมไม่ไม่ไม่มั่นใจนะเดี๋ยวดูดิ ความเร็วความเร็วโจมตีแล้วก็พลังโจมตีของเป้าหมาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า โอ้ ไม่รู้ดีเนาะ ยังไม่ค่อยเข้าใจก็คือแบบมันจะเพิ่มให้เราหรือเปล่า ใช่ไหมเพิ่มเพิ่มให้ทีมหรือเปล่า buff ไหม buff อันนี้ฟื้นฟูเข้าใจอยู่ฟื้นฟูโอเคแก่พันธมิตรสี่ตัวถูกต้องเพิ่มให้เรา อืมเพิ่มให้เราแก่พันธมิตรสี่ตัว เพิ่มเลือดแล้วก็เพิ่มอันนี้บ้าระห่ำเข้ามาครับเป็น buff ความเร็วโจมตีแล้วก็ buff พลังโจมตีให้กับทีมด้วยคูดีมากๆเลย กดใช้ cooldown ต้องสามสิบแปดวินานๆจะได้กดทีหนึ่งเนาะ ห้ามเข้าใกล้อันนี้ skill อะไรโอ้ กดห้าสิบแปดวิเลยเหรอนานมาก อัญเชิญอ๋อนี่ไงนี่ไงมันจะอัญเชิญอัญเชิญบอดี้การ์ดมันจะเป็นวัวใส่แว่นนะไอตัววัวใส่แว่นนะยืนกอดอกหืม คือเอาออกมาป้องกันได้นะครับผมป้องกัน เหมือนกับ summon ขึ้นมาเป็น skill summon อันนี้ cooldown สามสิบวิเลยฮะ อืมก็เยอะมันตัวนี้ cooldown เยอะมากเลย อืม เมื่อใช้ skill จะทำให้เกิดผลปลด debuff อ๋อล้าง buff แล้วก็เพิ่มต้านทาน buff เออโอเคเป็นอมตะอืมเป็นอมตะด้วยนะฮะ อ่าแกพันธมิตรสี่สี่คนเลยนะครับผมสี่คนที่อยู่ในทีมนะครับมันจะมันจะเหลือหนึ่งคน <laughs> ใช่ไหมวะเรือเรือเออเรือหนึ่งคนเป็นสองก็รวมเรารวมเราด้วย เออโอเค โดยรอบเท่านี้เท่านี้เท่านี้ลด cooldown ของ skill skill อะไร state on เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อะไรวะ state on ตัวไหนวะ อันนี้ใช่ไหมอันโอ้ ultimate skill อืม combo คู่กันนะเนี่ย อันนี้ก็ยิงลำแสงออกไปเนาะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์สร้างความเสียหาย อ่าทำให้เกิดผลลดความเร็วโจมตีด้วยอืม สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีครับผมดีลดความเร็วโจมตี อ่ะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็คือตัวที่เอามาแนะนำมารีวิวให้ดูนะครับผมก็คือสี่ห้าตัวเออมีห้าตัวห้าตัวที่เป็นตัวแดงๆนะครับระดับห้าดาวของผมเองนะครับมาตัวนี้เหรอผมพูดถึงหรือยังเนี่ย พูดถึงไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าพูดคร่าวๆนะครับผมอ่า ultimate skill ของตัวนี้ครับผมออสโลสิงโตทองนะครับผมเป็นเจ็ดอัศวินซึ่งอัพวุ่นวายมาก <laughs> ก็จะได้มาก็วุ่นวายเหมือนกัน อ่ะโอเคครับผม แต่ว่ามันได้ง่ายอยู่นะถ้าพูดถึงนะเพราะว่ามันไม่ต้องสุ่มใช่ไหมตัวอื่นมันต้องสุ่มไม่รู้จะได้ตอนไหนใช่ไหมแต่ตัวนี้คือเล่นด่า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 นลุยด่านไปเรื่อยๆแล้วเก็บส่วนเก็บชิ้นส่วนไปเก็บหินเก็บหินไปเรื่อยๆแล้วก็มาแลกเอานะครับผม อ่ะทำให้เกิดผลไฟไหม้นะครับผมมึนงง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะโดนไฟไหม้ก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนมึนงงมึนงง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สร้างความเสียหายหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดนะครับถามว่าแรงไหมก็ไม่เท่าไหร่เนาะไม่ถึงสองร้อย นะครับผมแล้วก็โดนทั้งหมดหกคนเลยนะครับ โดนทั้งทีมอ่ะเอาง่ายๆทั้งทีมอ่ะติด stun ยกเว้นบอสนะตัวที่เป็นบอสจะไม่ติด stun นะครับผม บอสในด่าน เอามาดู skill สองครับ cooldown สามสิบวิอันแรก cooldown เท่าไหร่สามสิบ ฮะไม่ใช่สามสิบดิยี่สิบสี่วิก็ไม่นานนะ สามสิบวินะครับไม่ใช่ skill นะจะทำให้เกิดผลพลังป้องกันเพิ่มขึ้นนะครับผมเป็นระดับสองแล้วก็มีฟื้นฟูแล้วก็เอ่ออะไรอีกหมดละเออฟื้นฟูกับพลังป้องกันแค่นี้แหละ ให้กับเพื่อนร่วมทีมหกคนนะครับผม อึดอึดเลยตัวนี้เหมาะมากกับการยืนเลน teamfight เนี่ยแบบโคตรดีไม่ทีมอึดมากๆนะครับลดความเสียหายโอ้อันนี้เหรออันนี้เป็น passive ติดตัวเลยนะครับ ลดความเสียหายที่ได้รับทั้งหมดโอ้ ก็คือความเสียหายเวทความเสียหายกายภาพตีใกล้ตีไกลอะไร ที่รับมาทั้งหมดนะคือลดลงนะครับผม ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ถ้าอัพตัวนี้นี่คงจะได้เยอะอยู่หรอก ยืนได้แข็งๆเลยล่ะยืนแข็งมาก เออยิงวัตถุไล่ล่าโอเคมันจะฟันดาบเป็นลำแสงออกไปปึ้ม สร้างความเสียหาย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แรงมากเนาะอืมถ้ามันแรงมากผมว่ามันดูโกงไปเลยนะ แต่ปกติมันก็ยิงตัวทุกตัวนะ นี่แหละครับของดีแล้วก็ทีมผมจะใช้ตัวนี้เป็นหลักด้วยตอนแรกๆถึงทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะ เป็นตัวที่เอาไปยืนเล่นนะเกนชินที่ระวังเอ่ออะไรวะที่เราระแวดระวัง อ่าความคือตัวนี้เป็นตัวที่เข้าใจง่ายครับผมไม่มีอะไรมากเนาะมันก็สร้างความเสียหายสามร้อยหกสิบสี่ครับความแรงความเสียหายแรงมากเลยนะครับต่อต่อศัตรูแค่หนึ่งตัวนะไม่ได้แบบหลายตัวคือแค่ตัวเดียวเท่านั้น เออมันก็มีประโยชน์ในบางโอกาสนะครับผมแล้วทำให้เพิ่มโล่ด้วยเนี่ยยืนได้นานขึ้นเพิ่มโล่ด้วยนะครับ อัพเต็มได้ได้เลือดไหลด้วยฮะเลือดไหล เพิ่มพลังโจมตีอันนี้ไม่มีอะไรมากอันที่สองเพิ่ม critical คือไม่มีอ่ะ buff damage อย่างเดียวแล้วก็ตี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 เลยครับผม ประมาณนั้นเลย นะครับ เนี่ยผมก็กดอัพไปได้เลยเนี่ย อ่ะหมดแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันได้มาอีกก็อัพไปใหม่นะครับ โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเรามาลองเล่นดูก่อนดีกว่าเนาะ ผมจะลอง เล่นในด่านครับผมนี่คือด่านล่าสุดนะทุกคน ไม่รู้ว่าถึงด่านไหนถึงถึงด่านไหนกันแล้วนะครับผมผมถึงด่าน สี่จุดสี่ขีดแปด เออด่านสี่ stage ที่สี่ โอเคสี่ก็กดเข้าไปเลยครับ เป็นระดับยากเหรอ อันนี้น่าจะสู้ไม่ไหว อันนี้เอออันนี้ก็สู้ไหวไหม เอาลองลองดูหน่อยได้ไหม จะไปเล่นเล่นด่าน ยากก็ได้จะได้รู้ว่าเออ skill เป็นยังไง อ่ะด่านธรรมดาด่านธรรมดา อยากให้เห็นนะครับอยากให้เห็น โอเคเดี๋ยวกดว่องไวปุ๊บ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  อ่ะเรามาดูครับ ผมจะปิด auto นะ เอ่อ เอาเป็น auto battle นะครับ auto battle จะไม่เอา skill อ่ะกดนี้หนึ่งทีรับไป อ่าเราจะเอา โอเคบอสมา นี่ครับผม ออกมาให้หมดเลย นี่โมโคทานอสนะฮะ แล้วก็ผมจะไม่เอา skill มาใช้ อ่าตัว sup มา เร่งไฟให้เร็วขึ้นนะครับ มันจบเร็วไปไหม จบเร็วไปใช่ไหม <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเอาดันดันนี้ก็ได้ดันเอ่อ ดันสอง เล่นได้ไหม อันนี้ผมได้สี่ดาวอ่ะเอ้ยสามดาว ลองดูหน่อยแล้วกันเพราะว่ามันน่าจะสู้น่าจะสู้ไม่ได้มั้งด่านนี้มันมันฮิวแรงมาก นะครับ ฮิวแรงมากๆเลยอ่ะ ไอซ์ ไอซ์อูนโกนเอาดีมาปุ๊บกดใช้งาน เฮ้ยโมโคทานอสว่ะ เอาโมโคทานอสอีกตัวหนึ่งมา เอาอัสอัสโลออสโลมา แล้วก็เสกขึ้นมาอีกตัวหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมเสกเสกตัวนี้มา ด่านนี้ยากมากครับผมเพราะว่ามันจะฮิวเลือดเนี่ยตัวนี้ เอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ฮิวนี่หว่าเอ้ยผิดด่านโทษที ไม่ได้ฮิวไม่ได้ฮิว โอเคโอเคมันจะเป็นอันนี้ เดี๋ยวมันจะแปลงร่างแล้วมันจะแปลงร่างแล้ว สาวใช้จากนรกออกมา นี่ ตุ่ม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  ผิดด่านมันต้องเป็นด่านด่านสามใช่ด่านสาม แตกแล้วเนี่ยโป้ง นี่ด่านสามไม่ใช่เหรอ อันนี้เมื่อกี้มันด่านอะไรวะ <laughs> เมื่อกี้เราเล่นเป็นด่านสอง ยี่สิบสี่นะครับผมด่านสุดท้ายของด่านสองเลยนะครับ มาดูด่านสามดีกว่า นี่ด่านสามผมได้หนึ่งดาวคือเล่นเล่นยากจริงๆด่านสามนี่ผมยอมรับเลย มันเล่นยากมันเล่นยาก นี่นี่ อ่ะเราเปิดมาเราจะเอาไอซ์ออกมาก่อน นะครับแล้วก็เสกมาหนึ่งตัวนะครับ ต้องเสกนะไม่เสกนี่แพ้นะโอ้โหน่าจะเป็นตัวตัวแดงๆออกมาให้หน่อย เอามาออสโล โลเอาเกนชินออกมาครับเกนชินออกมา นี่ปล่อย auto play ไปเลยอ่ะตัว sup หน่อยตัว sup หน่อยเด้งเลือดเด้งเลือดครับเด้งเลือด แล้วผมจะต้องเอาโมโคทานอสออกมาโมโคทานอสออกมาครับผม เป็นตัว stealth เข้าไปหา ตีครับผม เฮ้ยมังกรมาไงวะเอาสาวใช้สาวใช้หน่อย โมโคทานอส โอ้โหโหกระแทกกระแทกกระแทกเนี่ยมันมันจะเสกไอ้ตัวโลกมาครับผมคือแรงมาก คราวนี้ผมจะต้องเอา ตัวนี้ออกมาครับเกนชินออกมา โอเคออสโลออสโล ออสโล stun ให้ครับผม คือต้องมีออสโลนะออสโลเนี่ยมันจะช่วย stun นะครับผมไม่ไม่งั้นไม่รอดแน่นอนเดี๋ยวจะเอาเอาไอซ์คูณ เอาไอซ์ออกมาครับ อันนี้เอาไอซ์ออกมา ช่วยกันทำ damage ครับผม ตัวยืนตัวยืน อ่าโมโคทานอสครับบุกเข้าไปเลย โมโคทานอสบุกเข้าไปเลยครับผม นี่สาวใช้สาวใช้ อ่ะ support support หน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสกอัญเชิญอัญเชิญหน่อยผมมี skill อัญเชิญไง อ่ะ skill อัญเชิญครับอัญเชิญออกมาตัวอะไรวะมองไม่เห็นเลย เฮ้ยบ้าคลั่งอืม เฮ้ยเฮ้ยจะแตกแล้วนั่นอึ๊บ เอาไปเลยออกไปแตกครับผมเรียบร้อย จบแล้วครับผม clear stage นะครับผมได้สองดาวอุ้ยตอนแรกได้หนึ่งดาวกว่าจะผ่านได้คือมันยากนะ นี่นะครับผมไปเราก็มาดูวิธีการผ่านด้วยเนาะอืม แต่ว่าต้องให้ตัวละครเรามี damage ที่แรงกว่านี้จะจบเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่มีอะไร โอเค นี่ครับผมด่านสามขีดยี่สิบสี่นะครับผมวิธีผ่าน โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวแล้วก็มาผ่านด่านให้ดูเต็มไปหมดเลยนะครับผม <laughs> ตามนั้นนะครับ เอ่อหนึ่ง หนึ่งยี่สิบสี่ สองยี่สิบสี่ แล้วก็สามยี่สิบสี่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ